สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า จักรพรรดิเบื้องบน จางลั่วเฉินยิ้มเขาไม่ได้ดูถูกผู้อื่นหรือทำตัวหยิ่งยโส ราวกับว่ามันไม่มีนัยสำคัญเขาเพียงแค่พูดว่า เจ้างมงายเกินไป เจ้าว่าอะไรนะ เจตนาฆ่าที่รุนแรงแผ่ออกมาจากอี้เหวินจิง จางลั่วเฉินกล่าวว่า ข้าบอกว่าเจ้าน่ะงมงาย เจ้าคิดว่าข้ายังอยู่ในขั้นเซียน และเจ้าสามารถหยุดพลังมิติของข้าด้วยกระดูกศักดิ์สิทธิ์ได้งั้นเหรอ ตุ้ม จางลั่วเฉินกระทืบพื้น พื้นที่ทั้งหมดสั่นสะเทือนคลื่นมิติกระเพื่อมไปทุกที่ทุกทาง กระดูกศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบสองชิ้นที่ลอยอยู่ในวิหารล้วนสั่นสะเทือนราวกับกำลังจะบินออกไป การแสดงออกของอี้เหวินจิงเปลี่ยนไปเล็กน้อยเขารีบส่งปราณเซียนของเขาเข้าไปในลำแสงสิบสองเส้น ที่ส่งไปยังกระดูกทั้งสิบสองชิ้นกระดูกเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อักขระและรอยประทับกฎจำนวนมากปรากฏขึ้น ค่ายกลวังสวรรค์สิบสองแห่ง กระดูกศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบสองเริ่มหมุน ก่อตัวเป็นวังวนขนาดใหญ่พลังประเภทต่างๆที่พันกันอยู่ในวังวนและระลอกคลื่นที่รุนแรงก็ปะทุออกมา มองจากระยะไกล พายุทอร์นาโดหนาพุ่งออกมาจากวิหาร จางลั่วเฉินพบว่าสิ่งนี้แปลก เขาสลักอักษรค่ายกลบนกระดูกศักดิ์สิทธิ์และใช้รูปแบบค่ายกลกระตุ้นการใช้งานกฎในกระดูก ยืมพลังจากโลก เสียนนักสร้างค่ายกลที่สร้างค่ายกลนี้ก้าวหน้ามาก เทพเจ้ามีกฎจำนวนไม่สิ้นสุดภายในร่างกายของพวกเขาแม้แต่กระดูกศักดิ์สิทธิ์ชิ้นเดียวก็ยังมีกฎมากมาย ราชาเซียนทำได้เพียงจ้องมองด้วยความเคารพ อย่างไรก็ตามหลังจากเทพเจ้าสิ้นพระชนม์แล้ว กฎในกระดูกของพวกมันก็จะเงียบลงเช่นกัน การใช้อักขระเปิดใช้งานกฎเป็นทักษะขั้นสูงมากนิกายโบราณชั้นนำเท่านั้นที่สามารถทำได้ ด้วยกระดูกศักดิ์สิทธิ์เป็นรากฐาน ค่ายกลที่สร้างขึ้นย่อมมีพลังไร้ขีดจำกัดและสามารถใช้ปราบปรามโลกที่ว่างเปล่าได้ ค่ายกลนี้เป็นสิ่งที่ผู้นำนิกายโบราณในโลกหยินหยางมอบให้กับอี้เหวินจิงเมื่อเขากลายเป็นสาวกของพระเจ้า ผู้นำนิกายมีความหวังอย่างมากในตัวของเขา ตอนนี้เจ้ายังคิดว่ากระดูกเทวะทั้งสิบสองของข้าไม่สามารถจัดการพลังมิติของเจ้าได้หรือไม่ อี้เหวินจิงถาม มันทำไม่ได้หรอกจางว่าเฉินส่ายหัว เจ้าจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะถึงที่สุดใช่ไหม อี้เหวินจิงโกรธจัดเขาชี้ไปที่จางลั่วเฉิน กระดูกศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบสองชิ้นดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา เช่นเดียวกันกับสัตว์ประหลาดศักดิ์สิทธิ์สิบสองตัวพวกมันปล่อยกฎสายเซียนที่หนาแน่น พวกมันพุ่งเข้าไปหาลูกบอลแสงขนาดใหญ่และบินไปหาจางลั่วเฉิน มีกฎสายเซียนอย่างน้อย สามพัน ข้อภายในลูกบอล จางลั่วเฉินกำหมัดแน่นและกระตุ้นพลังของถุงมือเกราะเทพอัคคี มือขวาของเขากลายเป็นลูกไฟที่มองไม่เห็นและเขาก็ชกออกไป ตูม ลูกบอลแสงแตกไปเสี่ยงๆพลังระเบิดและแม้แต่นิ้วของจางลั่วเฉินก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ เขาพุ่งไปที่อี้เหวินจิงและยกกำปั้นขึ้น เพลิงพวยพุ่งออกมา จางลั่วเฉินเป็นเพียงราชาเซียนขั้นที่สามเขาจะทรงพลังนี้ได้ยังไง อี้เหวินจิงกัดฟันแน่น พลังปราณเซียนของเขาพวยพุ่งออกมาอย่างกระน้ำไหล และกระดูกเทวะทั้งสิบสองชิ้นก็หมุนเร็วขึ้นไปอีก กฎมากกว่าสี่ร้อยข้อหลั่งไหลออกมาจากกระดูกศักดิ์สิทธิ์แต่ละอัน เช่นเดียวกับแม่น้ำสิบสองสายพวกมันมารวมตัวกันต่อหน้าเขาแปรสภาพเป็นรูปแกะสลักเทพเจ้าขนาดเท่าหินโม่ รอยประทับศักดิ์สิทธิ์ลอยออกมาและโดนกำปั้นของจางลั่วเฉิน ตูมวี่เหวินจิงไม่สามารถปิดกั้นพลังนั้นได้และถอยกลับไป อย่างไรก็ตาม รอยประทับศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ระเบิดมันยังคงวนเวียนอยู่ตรงหน้าเขา เขาจ้องมองไปที่ชายคนนั้นกับหมัดเพลิงของเขาด้วยความตกใจสุดขีด ไปไม่ได้ยังไง ข้ายังคงถูกเขาบังคับให้ถอยหลัง ระดับของวี่เหวินจิงในฐานะราชาเซียนขั้นที่สี่ เขาสามารถปลดปล่อยพลังของราชาเซียนขั้นที่หกระดับสูงสุดได้ ด้วยค่ายกลกระดูกเทวะทั้งสิบสองชิ้นที่สร้างขึ้นมาจากกระดูกเทวะทั้งสิบสอง เขามั่นใจมากในการจัดการกับจางลั่วเฉิน ถุงมือเกราะเพลิงของจางลั่วเฉินนั้นทรงพลังเกินไป พวกมันเป็นเหมือนอาวุธโจมตีที่น่ากลัว อาจมีเพียงราชาเซียนขั้นที่เจ็ดเท่านั้นที่สามารถปราบปรามเขาได้ เจ้ายังมีเคล็ดลับอะไรอีกบ้างใช้ออกมาให้หมด จางลั่วเฉินถาม เห็นได้ชัดว่าอี้เหวินจิงไม่พอใจที่ถูกกดขี่โดยราชาเซียนขั้นที่สาม เขาพูดด้วยดวงตาเย็นชาว่า ก็ได้วันนี้ข้าจะให้เจ้าได้เห็นสาวกแห่งพระเจ้าของพระราชวังที่เป็นความจริงนั้นแข็งแกร่งเพียงใด ค่ายกลแห่งความจริง จักรพรรดิเบื้องบน อี้เหวินจิงกระจายรอยประทับศักดิ์สิทธิ์เขายืนตัวตรงและประสานมือเข้าหากัน กฎแห่งความจริงจำนวนมากพุ่งออกมาจากหัวของเขากลายเป็นหนึ่งเดียวกับท้องฟ้า กฎฟ้าดินมีบทบาทมากขึ้นเช่นกัน เหนือหัวของเขา เมฆปานสีน้ำตาลเหลืองก่อตัวขึ้น มันเป็นเหมือนกับท้องฟ้าที่เป็นอิสระ จางลั่วเฉินรู้สึกว่ามองไม่เห็นแต่พลังที่แข็งแกร่งกดออกมาที่เขาสีหน้าจริงจังขึ้นเขาพึมพำกับตัวเองว่า นี่คือค่ายกลแห่งความจริงในตำนานอย่างนั้นเหรอ ผู้ฝึกฝนปกติสามารถเข้าใจกฎแห่งความจริงได้หลังจากฝึกฝนวิถีแห่งความจริงเท่านั้น พวกเขาสามารถปรับปรุงความสามารถในการต่อสู้และความเข้าใจในวิถีเซียนทำให้โครงสร้างของวิถีเซียนสมบูรณ์แบบ มีเพียงสาวกของพระเจ้าแห่งพระราชวังเทพแห่งความจริงเท่านั้นที่จะสามารถฝึกฝนค่ายกลแห่งความจริงได้ ค่ายกลทั้งสี่คือจักรพรรดิเบื้องบนโลกเบื้องล่าง มหาสมุทรดาราไร้ชายฝั่ง และจักรวาลที่ไร้ขอบเขต แต่ละอย่างจะมีพลังมากตามลำดับ แม้แต่จักรพรรดิเบื้องบนที่ต่ำสุดก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ทั้งหมดในขั้นเดียวกันได้ จางลั่วเฉินเจ้าควรที่จะดีใจที่จะตายภายใต้ค่ายกลแห่งความจริงของข้า วี่เหวินจิงยกแขนขึ้นสายฟ้าหนาทึบก่อตัวขึ้นทันทีในเมฆสีน้ำตาลเหลืองเหนือหัวของเขาเหมือนมังกรและงูเริงระบำ พวกเขาบดขยี้จางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินหยิบคัมภีร์ลับกาลเวลาและมิติออกมาและกำไว้แน่น เขาโบกมันขึ้นบนท้องฟ้าหน้ากระดาษพลิกอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงหวีดหวิว มันคือสายลมแต่สายลมแต่ละสายสามารถฉีกมิติได้ในที่สุดสายลมก็กลายเป็นพายุทอร์นาโดที่แตกเป็นวงกว้าง มันฉีกท้องฟ้าสีน้ำตาลเหลืองเหนือหัวของอี้เหวินจิง ไม่ ไม่ เป็นไปไม่ได้ เขายังคงใช้พลังมิติได้ยังไง แม้แต่กระดูกศักดิ์สิทธิ์สิบสองชิ้นและค่ายกลแห่งความจริงจะจำกัดเขาอยู่นะ วี่เหวินจิงรับไม่ได้กับฉากนี้มันเกินความเข้าใจของเขา เขาฝึกฝนมาอย่างหนักเป็นเวลาสามร้อยปีก่อนที่จะประสบความสำเร็จในค่ายกลแห่งความจริง จักรพรรดิเบื้องบน แต่ก็ยังถูกทำลายโดยผู้ฝึกฝนที่อ่อนแอกว่าเขาใครจะจินตนาการได้ว่าการโจมตีนั้นยากแค่ไหน จางลั่วเฉินปลดปล่อยความเร็วสุดขีดเขาโจมตีหน้าอกของอี้เหวินจิงด้วยหมัดเพลิงของเขา ตุบ วี่เหวินจิงเปิดใช้งานกระดูกเทวะทั้งสิบสองชิ้นอย่างรวดเร็วอีกครั้ง เขายกเราประทับศักดิ์สิทธิ์ขึ้นและตอบโต้กับจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินชกอย่างดุดันการโจมตีแต่ละครั้งทำให้อี้เหวินจิงล่าถอยพลังปราณและพลังปราณโลหิตของเขามีเสียงดังออกมาและอวัยวะของเขากำลังจะขาดออกจากกัน ผู้ชายคนนี้ถูกครอบงำโดยเทพเจ้าแห่งสงครามเหรอ ข้าไม่สามารถหยุดเขาได้เลย วี่เหวินจิงถูกบังคับให้งูเหลือมทั้งแปดตัวกลับมา งูเหลือมสีทองทั้งแปดตัวนี้ล้วนเป็นสัตว์กลายพันธุ์ในถิ่นทุรกันดารและอยู่ในขั้นราชาเซียน พวกมันพันรอบร่างของเขาและแต่ละตัวก็พ่นอาวุธเซียนหนึ่งหมื่นอัคราออกมา พวกมันกระตุ้นพลังทั้งหมดและทุบไปทางจางลั่วเฉิน ตุ้ม หมัดของจางลั่วเฉินนั้นดุดัน เพลิงเทียบจำละหลังไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ทุบอาวุธเซียนหมื่นอัคราทั้งหมดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย วี่เหวินจิงรู้สึกหวาดกลัวเขารู้ว่าเขาต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยหากเขายังคงสู้ต่อไป ดังนั้นเขาจึงรวบรวมกระดูกศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบสองชิ้น โดยไม่ได้นำเคียวน้ำเงินที่กำลังบาดเจ็บไปด้วยเขาหนีออกจากวิหาร เสียงของจางลั่วเฉินดังขึ้นข้างหลังเขา เจ้าจะตายเร็วขึ้นเท่านั้นหากปราศจากค่ายกลของกระดูกศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบสองชิ้น เสียงของเขาดังขึ้นในหูของอี้เหวินจิงราวกับว่ามันเป็นเงา ตูม กำปั้นของจางลั่วเฉินเปลี่ยนเป็นลูกไฟกว้างหลายสิบเมตรมันจับอี้เหวินจิงและตีหลังของเขา งูเหลือมทั้งแปดต้องการช่วยเขาแต่พวกมันถูกกำปั้นฆ่าตายทันทีร่างกายของพวกมันระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย วี่เหวินจิงถูกปกคลุมไว้ด้วยเหงื่อ ราชาเพลิงราชินีเหรียญช่วยข้าด้วย วี่เหวินจิงตะโกน เสียงของเขาแผ่ซ่านไปทั่วสวนเต๋า ในเวลาเดียวกันเขาก็ตุ้นสมบัติป้องกันทั้งหมดของเขา ตูม กำปั้นเพลิงกระแทกลงไปและส่งอี้เหวินจิงปลิวไป เขาก็แทกกับลานนอกวัดเหมือนจรวด ทันทีที่เขาลงมาที่พื้นเขาไปกระตุ้นกับดักเต๋าในดินห้าธาตุ มีเสียงดังตุ้มร่างกายของเขาแตกกระจายเป็นสายฝนด้วยลำแสงสีขาว สาวกของพระเจ้าเสียชีวิตเช่นนี้ศพของเขาหายไปและวิญญาณของเขาก็กระจัดกระจายไป เมื่อจางลั่วเฉินไปถึงด้านนอกของวิหารและเห็นฉากนี้ริมฝีปากของเขาอดไม่ได้จะสั่นเทา กับดักเต่าในดินห้าธาตุช่างน่ากลัวจริงๆข้าสัมผัสมันไม่ได้เลยจางลั่วเฉินเก็บกระดูกศักดิ์สิทธิ์สิบสองชิ้นกลับไปที่วัด และเขาก็จ้องไปที่เขี้ยวน้ำเงิน ราชาเพลิงราชินีเหรียญอยู่ใกล้นั่นเหรอ <laughs> ใช่ ตอนนี้เจ้ากลัวแล้วใช่ไหมล่ะ เขี้ยวน้ำเงินดันตัวเองขึ้นและหัวเราะอย่างเย็นชา ราชาเพลิงและราชินีเหรียญเป็นบุคคลที่น่าทึ่งจริงๆ แต่ข้าก็ไม่ได้กลัวพวกเขานะ จางลั่วเฉินกล่าว เจ้าข้าสาวกของพระเจ้าในแท่นขนานนามเทพ เจ้ารู้ถึงผลที่ตามมาหากข่าวนี้แพร่ออกไปไหม ถ้าเจ้าไม่กลัวราชาเพลิงและราชินีเหรียญ งั้นเจ้าก็ไม่กลัวพระราชวังเทพเป็นความจริงด้วยสินะ โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า จางลั่วเฉินทุบเขี้ยวน้ำเงินด้วยฝ่ามือ มิติข้างหน้าฝ่ามือของจางลั่วเฉินพังลงมา เขี้ยวน้ำเงินถูกแยกมิติ เขามีรอยร้าวเหมือนกระเบื้องเคลือบ แม้จะมีอักขระพระเจ้าคอยปกป้องเขา แต่เขาก็ไม่สามารถปิดกั้นพลังมิติได้ เขี้ยวน้ำเงินเป็นคนรุ่นใหม่ที่แม้แต่พระเจ้าก็ยังนึกถึง ใครจะรู้ว่าเขามีไพ่ทรงพลังซ่อนเร้นอยู่ที่อาจคุกคามชีวิตของจางลั่วเฉินได้ จางลั่วเฉินต้องสังหารยอดฝีมืออย่างเขี้ยวน้ำเงิน ด้วยทักษะที่รวดเร็วและคาดไม่ถึง มิฉะนั้นด้วยความมุ่งมั่นของเขี้ยวน้ำเงิน เขาอาจโจมตีอย่างสิ้นหวังก่อนตายก็ได้ หรือแม้แต่จะระเบิดต้นกำเนิดเซียนของเขาเอง จางลั่วเฉินสะบัดแขนเสื้อ และหยิบอักขระบนพื้น อักขระเหล่านั้นก่อตัวเป็นเกราะบนฝ่ามือของเขา ตอนนี้เขาไม่ได้ศึกษาเกราะอักขระนี้ เขาใส่มันลงไปในแหวนมิติของเขา และบินไปยังต้นไม้เซียนที่มีรูปร่างเหมือนมือ จางลั่วเฉินใส่ผลไม้เซียนสมบูรณ์สูงสุดทั้งสองลงในภาชนะที่ทำมาจากต้นพฤกษาเทียมฟ้าของเขา น่าเสียดายที่ร่างกายของอี้เหวินจิงและขี้น้ำเงินกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว ข้าสงสัยจังว่าผลไม้ทั้งสามนั้นอยู่บนตัวของพวกเขาหรือไม่ จางลั่วเฉินถอนหายใจ เฮ้ นี่คือ จางลั่วเฉินจ้องมองไปที่ลำต้นของต้นไม้ เขาเห็นเศษกระดองเต่าขนาดเล็กฝังอยู่ในเนื้อไม้ มันถูกฝังอยู่ที่นั่นเป็นเวลานับไม่ถ้วน และได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ไปแล้ว หากไม่ใช่เพราะจางลั่วเฉินตรวจสอบอย่างใกล้ชิด เขาคงไม่สังเกตเห็นเลย อัศจรรย์ อัศจรรย์ ในระยะไกล ดวงตาของนักพรตเต่าตัวน้อยอัศจรรย์เป็นประกาย เขาตะโกนสองครั้ง แล้ววิ่งไปที่ต้นไม้เซียน ต้องการที่จะเอาเศษกระดองเต่าที่ฝังอยู่ออกไป และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ